Histofun Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
สงครามกลางเมืองสหรัฐอเมริกา
อา
พูดกันบ่อยๆใช่ไหมอยากรู้ไหมคะจริงๆมันจะมีประเด็นหนึ่งที่มันเป็นจุดเริ่มต้นนะในการที่จะนำมาสู่สงครามครั้งนี้
ครับ
มันเกิดขึ้นมาจากคำพิพากษาของศาลและคุณน้ำมนต์ แล้วมันกลายเป็นตราเป็นคดี
อือฮึอืมคดีอะไร
มันจะมีคดีอย่างนี้มันจะมีเป็นทาสนะคะชาวอเมริกันผิวดำคนหนึ่งเขาชื่อว่าเดรสกอตนะคะ
ครับ
ซึ่งทาสเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนทรัพย์สิน
อาของนายนะของเจ้านาย
อย่างหนึ่งของ นายเจ้านายเขาก็ชื่อจอห์นอิเมอร์สันนะคะเขาเป็นศัลยแพทย์
เออ อืม
ชาวอเมริกันอยู่
เดี๋ยวนะอันนี้คือก่อนสงคราม
ก่อนสงคราม
อา
ก็คืออันนี้เล่าเรื่องก่อนสงครามว่ามันเป็นประเด็นไงว่าเนี่ยคำพิพากษาของศาลที่เกิดขึ้นจากคุณเดรสกอตเป็นคน
มันทำให้เกิดสงคราม
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดสงครามถามว่าเกิดเพราะอะไรเพราะเขามีนายทาสแล้วนายทาสเขาอาศัยอยู่ในรัฐมิสซูรี
อ๋อเหรออาๆ ครับ
คราวนี้ในช่วงปี 1833 กับจนถึง 1843 เนี่ยค่ะ คุณสกอตเนี่ยเขาก็ย้ายตามนายไปอยู่รัฐอิลลินอยส์
อืม อืม
คราวนี้เสร็จแล้วรัฐอิลลินอยส์เนี่ยเขาถือว่าตอนนั้นเป็น free state ก็คือรัฐเสรีนะคะเป็นรัฐที่ไม่มีการครอบครองทาส
อืม แปลว่า อืม
เราจะรู้ว่าแบบอเมริกันช่วงนั้นมันจะมีแบบรัฐ free state เนาะ
กับรัฐที่
ที่แบบว่ายึดทาสอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ครับ
แล้ว
Slave State เหรอ
ใช่ใช่แล้วคราวนี้ประเด็นก็คือว่ามันถูกกฎหมายด้วยเพราะว่ามันมีข้อตกลงมิสซูรี ในการรับรองคือในปี
มิ
1820 เนี่ยสหรัฐเนี่ยโดยสภาคองเกรสเขามีการจัดทำข้อตกลงมิสซูรีเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือกำหนดรัฐนะคะแบ่งเขตออกเป็น2ส่วนอย่างที่บอกก็คือเป็นรัฐแบบว่าที่มีทาสนะคะกับรัฐที่ไม่มีทาส
อืม อืม
ก็คือ free state กับ slave state เนี่ยนะคะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยพอมันก็อยู่คนละฝั่งกันก็คืออยู่เหนือใต้อย่างที่เราเล่ากันเนาะเพราะว่าทางใต้ก็คือเหมือนกับว่าประกอบกสิกรรมเยอะๆใช้มันต้องใช้แรงงานเพราะฉะนั้นทางนู้นเขาต้องการมีทาสแล้วทาสเป็นทรัพย์สินแล้วขายต่อได้เหมือนสิ่งของเลยคุณน้ำมนต์ขายต่อได้คราวนี้เนี่ยพอมาถึงเนี่ยอย่างที่บอกเขาย้ายตามนายไปใช่ไหมคะแล้วไปอยู่อิลลินอยส์นานเลยพอมาถึงปี
อืมอาๆๆๆๆ
1846 เนี่ยสกอตเขาย้ายกลับมาอยู่ที่รัฐมิสซูรี
ซึ่ง Missouri คือรัฐที่เป็น Slave State
เป็น free state เอ้ยเป็น slave state ใช่ถูกเป็นรัฐที่มีทาสได้ใช่คราวนี้พอเข้ามาเนี่ยเขาอยู่ที่นู่นมานานอยู่ในรัฐที่ไม่มี
อา มีทาสได้ ไปอยู่ในรัฐที่เป็น Free State มานานทีนี้กลับมาอยู่ในรัฐที่เป็น
เป็น free state มานาน ใช่ใช่พอตอนนั้นเขา
Slave แล้ว
ตอนเขาอยู่ free state เขาก็คิดว่าเขาเป็นพลเมืองเขาเป็นพลเมืองของรัฐคนหนึ่งเขาไม่ใช่ทาสเพราะ
อา อา
ว่ารัฐนั้นน่ะเขา
เขาไม่มีสถานะเป็นทาสเพราะมันเป็น Free State โอเคอา
ไม่มีสถานะเป็นทาส เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นพลเมืองที่สามารถเลือกตั้งได้
ครับ
เป็นบุคคลหนึ่งบุคคลคราวนี้พอเขาย้ายตามนายมาอยู่ในรัฐที่อยู่
กลับมาอยู่
ถูกมิสซูรีเขาไม่ได้มีสถานะแบบเดิมละเขาก็เลยทำเรื่องแบบยื่นคำร้องต่อศาลท้องถิ่นนะคะ
Missouri อา
เพื่อจะขอให้ตัวเขาเองเนี่ยพ้นจากสถานะความเป็นทาส อืม
อ้าว
เพราะว่าเขาบอกเขาอยู่ในรัฐที่เป็นเสรีมาตั้งเป็น10 ปีแล้วเนี่ยแล้วตอนนั้นเขาก็ไม่ได้มีสถานะเป็นทาสเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาอยู่ที่นี่เขาก็ต้องไม่เป็นทาสดิก็คือเคยเป็นพลเมืองอยู่แล้วอยู่ๆกลับมาแล้วคุณจะเอาสภาพพลเมืองฉันกลับไปได้ยังไงไง
เออๆๆๆ เออ เออแล้วกลับมาทำไมกับเขาตั้งแต่แรกเนาะ
ก็แต่ว่ามันก็มีการสู้คดีกันเพราะว่าเขาก็ยังต้องเป็นทาสอยู่ไงเขาตามนายมาเพียงแต่ว่ามันเป็นเงื่อนไขทางข้อกฎหมายเฉยๆถูกไหมคุณน้ำมนต์
หรือ เออๆ อืมอือๆๆ
ตอนนู้นอยู่ที่นู่นฉันมีสถานะเป็นพลเมือง
อืม
แต่ว่าเขายังอยู่ในอานัตของความเป็น
แต่อ๋อในทางปฏิบัติฉันก็ยังทำงานให้กับเจ้านายนี่แหละ
ถูกต้องถูกต้องคราวนี้เนี่ย มันเกิดเรื่องขึ้นมาเพราะอะไรก็คือว่า ศาลสูงสุดของสหรัฐอะค่ะเขาก็ไปพิพากษาว่าสกอตเนี่ยนะคะไม่มีสิทธิ์ที่จะหลุดพ้นจากการเป็นทาส
อืม
เพราะว่าศาลไปให้เหตุผลว่าชาวอเมริกันผิวดำทุกคน
อืม
ทั้งที่เป็นทาสและไม่เป็นทาสไม่ถือว่าเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกา ตามรัฐธรรมนูญ
อ๋อไม่ว่าคุณจะเป็นทาสหรือไม่ก็ตามไม่เป็นพลเมืองอื้อฮือใจร้าย
ใช่ ใจร้ายคราวนี้แล้วก็สกอตเนี่ยยังมีสถานะเป็นทาสตามเดิมเพราะบอกว่ามีค่าเป็นแค่ทรัพย์สินของนายทาสเท่านั้น
อา อา
ไม่มีสิทธิ์ฟ้องร้องใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อาๆๆ
คราวนี้มันเป็นประเด็นละแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจที่แบบต้องมานั่งดูก็คือว่าหัวหน้าของคณะผู้พิพากษาศาลคดีเนี่ยชื่อว่าโรเจอร์บีทาเน่ค่ะ
ครับ ครับ
เขาว่าเป็นชาวอเมริกันทางใต้ไง
อา
แล้วเขาก็เป็นคนครอบครองทาสใช่
ก็ต้องโปรอยู่แล้วสิอาโอเคตัวเองมีทาสด้วย
แต่อย่าลืมว่าเขายื่นฟ้องกับศาลท้องถิ่นไงคุณน้ำมนต์แล้วผู้พิพากษาส่วนใหญ่เนี่ยทั้งหมด9คนก็ล้วนเป็นอเมริกันทางใต้ทั้งนั้นเลยมันมีแนวคิดนิยมทาสหมด
อ้าวแง่แน่นอน อืมๆ ทุกคนล้วน
ใช
ล้วนมีทาส่เป็นของตัวเองอา
คราวนี้เนี่ยพอผลคำพิพากษาออกมาชาวอเมริกันทางเหนือค่ะซึ่งเป็นกลุ่มที่เขาไม่นิยมทาสเนาะเขาก็ไม่พอใจไง
อา
เขาก็ต่อต้านมากเลยแล้วคราวนี้เนี่ย
ครับ
ส่วนทางใต้ก็สนับสนุนการมีทาสเขาก็เห็นด้วยกับคำพิพากษา คือมันมีความคิดที่แตกแยกกันสองฝั่งมาก
อืมๆๆ อืม
คราวนี้เขาบอกปัจจัยเนี้ยค่ะมันก็เลยแบบเหมือนมันก็สร้างการลุกฮือแล้วมันเป็นส่วนปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้อับราฮัมลินคอล์นของรีพับลิกันเนี่ยค่ะซึ่งมีแนวคิดในการที่จะให้มีการเลิกทาสเนี่ย
อาครับ
ได้รับคะแนนเสียงจากชาวอเมริกันทางเหนือ
อืมแสดงว่าเอาประเด็นนี้มาขยี้แน่เลยนะ
ใช่แล้วก็ชนะการเลือกตั้งกลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐในปี 1860
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอขึ้น ประธานาธิบดีลินคอล์นขึ้นไปใช่ไหมก็ทำให้รัฐทางใต้มันไม่พอใจอ่ะ
อา
ก็แบบไม่พอใจมันคิดคนละแบบเนาะ
คนละ
จนถึงขั้นแบ่งแยกประเทศอย่างที่เราบอกเลยแล้วมันก็มีการสู้กันจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกาซึ่งมันเริ่มต้นขึ้นในปี
อา อา
1861 หลังจากที่
อา
อับราฮัมลินคอล์นได้รับการเลือกตั้ง
อา
เห็นไหมก็คือว่ามันก็ต้องเป็นการต่อสู้เนาะคุณน้ำมนต์แล้วเขาบอกว่าประเด็นเนี้ยหลังจากเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นแบบวิเคราะห์ทางนิติศาสตร์แบบรุนแรงมากเพราะเขาบอกว่า คำตัดสินนี่มันไม่ถูกต้อง
อืม
เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆอ่ะมันยอมรับไงมันยอมรับเพราะว่ามันมีข้อตกลงมิสซูรี แต่ว่าอยู่ๆศาลเนี่ยไปยกเลิก
อืม
ข้อตกลงที่ทำโดยสภาคองเกรสอ่ะ
อืม
คุณมีสิทธิ์เหรอมันก็จะเป็นข้อแบบว่าข้อถกเถียงกันในทางนิติศาสตร์แบบสำหรับคนที่แบบน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่สุดแล้วเขาก็มองว่าคณะผู้พิพากษาศาลในตอนนั้นนะคะทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำมันผิดหลักอะไรอย่างเงี้ยในมุมกันก็ต่อสู้กันไป
อืมๆ อืม ครับ